สวัสดีจ้ากลับมาพ้อกันกับเหมียวคือเก่าเด้อจ้า FC ทุกๆคนจ้ามื้อนี้เหมียวสิพามาเบิ่งนี่เด้อจ้าจักสานชมรมจักสานเนาะก็สิเป็นเดี๋ยวคุณพ่อแล้วก็สิแนะนำปะเดี๋ยวเหมียวสิพามาเบิ่งเพิ่นจ้าสวัสดีจ้าคุณพ่อชื่อหยังจ้า
โอ้พ่อใหญ่สวย
พ่อใหญ่สวยอัน
ชื่อหรือพ่อใหญ่ประเสียน
จ้า
พันแสน
ตอนนี้คุณพ่ออายุจักปีละจ้า
อันนี้ก็จะ61 ปีแล้วตอนนี้
61 ปียังแข็งแรงอยู่คือเก่าเนาะ <laughs> กินข้าวไปจ้าคุณพ่อมื้อเนี่ย
โอ้กินข้าวหลายๆ
<laughs> กินข้าวแซ่บคือเก่าเนาะตอนนี้กำลังเฮ็ดอีหยังอยู่จ้า
อันนี้แจกันรังไข่หรือพานพุ่มใส่ดอกไม้
แจกันรังไข่
อันนี้ข้าวเช้าสั่ง ไปจากใดก็มาเอาตัว
จ้า
บ้านสวัสดีเปีย
ค่ะ บ้านสวัสดีเนาะโอ้ยบ้านสวัสดีได้ยินว่ามีหมอลำคณะดังเป็นหมอลำคณะอีหยังเนาะคุณพ่อหาเทียเขาเจ้าเสิร์ชเบิ่งมันสิได้นำหาล่ะกะ
โอ้บ้านสวัสดี
จ้า
บ้านสวัสดีมีคุณพ่อระเบียบตัว
คุณพ่อระเบียบ
พ่อระเบียบคนลำ
โอ้เต้าหยองนี่ติจ้า
แม่น
โอ้พ่อเอะนี่ล่ะเนาะ
พ่อเอะนี่ล่ะ
บ้านคุณพ่อระเบียบจ้ะ
ยามแลงเดือนกันยานี่ เพิ่นสิมาซ้อมลำมาเบิ่งเด้อใครอยากมาเบิ่งอ่ะ บ่ได้เสียเด้อ
<laughs>
บ่ได้เสีย
บ่ได้เสียเนาะ
ก็มาชมเบิ่งอันนี้นำแจกันรังไข่นำตัว
จังซั่นแล้วเขาเจ้าก็ สิบอกมื้อเปิดวงของระเบียบนำเด้อจ้าผู้ใดก็สนใจก็มาเด้อแล้วก็แวะมาชมนี่เด้อจ้าผลิตภัณฑ์ของคุณพ่อนี่เนาะเพิ่นเอิ้นว่าแจกันลังไข่อันคู่หนึงนี่จักบาทนี่จ้า
มื้อใดมื้อเปิดวงระเบียบเพิ่นก็สิมา แจกันรังไข่ คู่หนึ่งนี่แล้วทุกคนพอใจว่าสิ ตกลงกัน อย่างหน่อยก็ 300
หันเห็นบ่ผู้เมียเพิ่นว่า300ขึ้นว่านะ
ชุดหนึ่งเด้คันเว้าถือใจกันก็บ่ถึง
จ้า300ถือว่าบ่แพงนะจ้ามันเป็นงานฝีมือเป็นงาน handmade ผู้ใดสนใจก็แวะมาบ้านสวัสดีได้เด้อจ้าขอทราบที่อยู่อีกเทื่อนึงนะจ้าคุณพ่อ
สาวัตถีหมู่ที่6 บ้านเลขที่56
จ้า 56
ตำบลสาวัตถี อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น
อ๋อจ้าง่ายๆก็คือสอบถามหาซอยเฮียนผู้ใหญ่บ้านหมู่6 เด้อจ้า
ซอยเฮียนพยาบาลหมู่ที่6ง่ายๆ
โอเคจ้าก็ขอขอบคุณคุณพ่อเด้อจ้าที่ให้ข้อมูลมื้อนี้ขอบคุณจ้าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ